พบกับพวกเราสำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่น ลุกถึงที่ลุยถึงถิ่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับแต้ว มุกดาวันนามสุโพ นักวิชาการโสตทัศนศึกษา
และเปรี้ยวยลดาพุทธสอนนักวิเคราะห์นโยบายและแผน ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ลุกถึงที่ลุยถึงถิ่น
ลุกถึงที่ลุยถึงถิ่น
รายการที่จะพาทุกท่าน บุกไปถึงการจัดกิจกรรมของดีจุดเด่น ลุยไปแต่ละอำเภอในจังหวัดขอนแก่นเลยค่ะพี่เปี้ยว
ใช่ค่ะ ซึ่งภารกิจของเราสองคนในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมได้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะสำหรับกศนอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะเรามีผลงานที่เป็น best practice ที่เรามีความภาคภูมิใจ น่าจะเป็นแห่งเดียวในประเทศด้วยนะคะก็คือเรื่องของการจัดศูนย์ฝึกอาชีพ สำหรับชุมชนนะคะโดยเฉพาะ หลักสูตรตัดผมชาย ซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนแบบชั้นเรียนนะคะ
และนี่นะคะก็เป็นศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนที่กศนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ ท่านผู้ชมคะแล้ววันนี้ค่ะแต้วก็อยู่กับเรียกได้ว่าเป็นหัวหน้างาน
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักแล้วก็ให้คุณแม่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อทัพทิมพระก้านะคะครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้างานสายอาชีพค่ะซึ่งสายอาชีพของกศนอำเภอเมืองขอนแก่นของเราเราจะเปิดประมาณห้าแผนกค่ะเริ่มจากตัดผมชายตัดผมเสริมสวยแผนกนวดแผนไทยแผนกตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วก็การทำขนมไทยสำหรับการศึกษาสายอาชีพของเราทั้งห้าแผนกนี้มีความสำคัญและก็เป็นประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและบุคคลใกล้เคียงตลอดคนต่างชาติและต่างจังหวัดซึ่งเขาได้มาสมัครเรียนหลักสูตรนี้ทั้งหมดจะหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงนี้จะเรียนประมาณสองเดือนครึ่งซึ่งผู้เรียนเมื่อจบการศึกษาไปแล้วเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็เปิดร้านได้เลยนะ
โอเคค่ะแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามดูภาพบรรยากาศที่เหลือกันดีกว่าค่ะ
ค่ะขอบคุณ
โอ้โห และนี่นะคะก็เปรียบเสมือนว่าห้องเรียนเสมือนจริงเลย
ครับผม
เรามีเก้าอี้ช่างตัดผมจริงๆและมากไปกว่านั้นนะคะยังมีนักเรียนอีกเยอะเลยในห้องนี้เดี๋ยวให้คุณพ่ออธิบายนิดนึงค่ะว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ครับ ครับ อ่าครับผมอันนี้ก็คืออ่าน้องนักศึกษานี่กำลังตั้งฟันปัตเตอร์เลียนอันนี้เราก็สอนนะครับมันก็จะเป็นอีกวิชาหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
การดูแลรักษาอุปกรณ์
อืม
อ่าไม่ใช่ว่าเราจะตัดผมเป็นอย่างเดียวถ้าเกิดอุปกรณ์ของเรามีปัญหาเราก็จะได้แก้ไขได้
โอ้โห
ไม่ใช่ว่าจะส่งเข้าไปแต่ร้านซ่อมร้านซ่อมนะอันนี้คือเราเรียนให้รู้นะครับแล้วก็ไปให้ถึงแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
เราไปเป็นช่างอย่างนี้อยู่ที่บ้านถ้าอย่าง
อืม
อย่างน้องคนนี้ก็อยู่อำเภอแวงแวงน้อยหรือแวงใหญ่ อำเภอแวงใหญ่ครับเปิดเขาไปเปิดที่ร้านเขาเปิดปัตเตอร์เลียนเขามีปัญหาเขาจะได้ซ่อมเองทำเองรับคมปัตเตอร์เลียนเองอย่างเงี้ยครับผม
โอ้แวงใหญ่ อ๋อ ค่ะ อื ม เรียกได้ว่าหลักสูตรเดียวครบวงจรเลย
ใช่ครับผมแล้วก็
อ่าไม่ใช่แค่ทำเป็นอย่างเดียวซ่อมเป็นด้วย
ใช่ครับ
โอเค
แบบสอนกันแบบบูรณาการครับผมอ่ะ
โอเคสุดยอดเลยค่ะคุณพ่อ
ครับอ่ะตรงนี้ก็คือ
อุ๊ยหนูแอบเห็นว่าตัดผมจริงด้วยค่ะโอ้โห
ครับอันนี้คือปฏิบัติจริงครับ
ค่ะอาชีพได้จริงนะคะ
ครับผมอันนี้คือเราปฏิบัติจริงเนาะปฏิบัติจริงแล้วก็ตัดจริงนะครับถ้าเรายังไม่ชำนาญถ้าเรายังไม่คล่องเราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆอย่างจริงแล้วมาตรฐานในการตัดผมอ่าทรงอ่าไม่ว่าจะเป็นทรงสูงทรงกลางทรงต่ำนี่เราเขาใช้เวลาในการตัดผมสี่สิบห้านาทีแต่ถ้าเราชำนาญแล้วบางคนก็ตัดสิบนาทีก็เสร็จแต่อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานสี่สิบห้านาที
ใช่ค่ะ อืม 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 โอ้โห ท่านผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะแต้วก็อยู่นะคะกับอีกหนึ่งคนค่ะที่ประสบความสำเร็จพูดว่าประสบความสำเร็จเลยนะคะเพราะว่าหลักสูตรนี้นะคะพี่เขาผ่านหลักสูตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีอาชีพเป็นของตัวเองแล้วเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์สักนิดนึงค่ะพี่ความรู้สึกที่เราจากผู้เรียนมาเป็นมืออาชีพจริงๆรู้สึกยังไงบ้าง
นะครับ
ก็ภูมิใจครับภูมิใจกับอาชีพตัวเองครับแบบ
อืม อือหือ
ไม่ไม่เสียดายเวลาครับ
แล้วสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่เนี่ยค่ะไม่รู้ว่าเอ้ยจะมาเรียนดีไหมจะเสียเวลาหรือเปล่าพี่มีอะไรอยากจะให้คำแนะนำรุ่นน้องต่อๆไปไหมคะ
ก็ลองมาที่นี่ได้ครับก็หลายคนจบไปก็มีงานทำครับก็
นี
ผมก็คนห่นึ่งครับผม
โอ้โห และนี่นะคะแต้วก็อยู่กับนักเรียนนะคะตัวจริงแล้วของหลักสูตรนะคะศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนตัดผมชายและเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เขาสักนิดนึงค่ะว่าถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยค่ะสนใจอยากจะมาเรียนหลักสูตรเนี้ยตัดผมชายเราต้องมาติดต่ออะไรยังไงหรือว่าสอบถามข้อมูลจากใครคะพี่
อ่าสำหรับผมนะครับก็คือ วันแรกที่ผมจะมาเรียนก็คือ ผมมีรุ่นมีผมไปตัดผมร้านหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเป็นรุ่นพี่จากที่นี่แกแนะนำมา
อ๋อ ค่ะ
ผมก็เลยเข้ามาหาอาจารย์
อืม
มาติดต่ออาจารย์เลยครับพอดีอาจารย์แกอยู่ที่นี่ก็มาสอบถามว่าอาจารย์ครับมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหมครับในการเรียน
อืม
อาจารย์ก็จะบอกว่าจะมีในเรื่องของอ่าค่าสมัครการเรียนอ่า
อืม
เท่านี้เท่านี้นะแล้วก็จะก็จะมีแล้วก็แกก็จะให้ซื้ออุปกรณ์
ค่ะ อ๋อ
อุปกรณ์ที่เป็นของเราเองถ้าไม่มีอุปกรณ์เราก็ไม่สามารถเรียนได้นะครับ
ค่ะ อืม แสดงว่าที่นี่ไม่ได้สอนแค่อาชีพนะคะแต่เขาสอนเรื่องแนวคิดด้วย
ใช่ครับ
ในการให้บริการลูกค้าเราต้องเป็นมืออาชีพก่อนแล้วเราค่อยเป็นลุยจริงเลยโอ้โหและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีนะคะสำหรับหลักสูตรศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนนะคะตัดผมชายของเรานั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะเหตุผลที่หลักสูตรวิชาชีพตัดผมชายของกศน.อำเภอเมืองขอนแก่นเป็นที่ยอมรับ นะคะแล้วก็มีชื่อเสียงสร้างชื่อเสียงก็คือเรามีวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนมาเนี่ย กว่า ยี่สิบห้า ปีคือท่านอาจารย์วรพัฒน์เนี่ยนะคะจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถได้รับการยอมรับ ผู้เรียนจะชื่นชมตัววิทยากรผู้สอนว่าเป็นคนที่ให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ในการที่จะพัฒนาฝีมือให้กับผู้เรียนแล้วเมื่อมีการแข่งขันประกวด ที่เกี่ยวกับการพัฒนาอาชีพช่างตัดผมชายเนี่ยถ้ากศน.อำเภอเมืองส่งนักศึกษาเข้าประกวดเนี่ยเราจะไม่เคยพลาดรางวัลนะคะบางบางรางวัลเนี่ยเราได้ถึงระดับประเทศเลยนะคะซึ่งเหตุนี้ก็เป็นเหตุให้ หลักสูตรตัดผมชายของกศน.อำเภอเมืองของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่ยอมรับมีคนสนใจมาเรียนเยอะมากค่ะ
ครับสำหรับประชาชนทั่วไปที่สนใจที่อยากจะเรียน ตัดผมที่ศูนย์ฝึกอาชีพกศน.อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับก็การเรียนนะครับเราจะเรียนกัน คอร์สหนึ่งก็จะมีหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับเราจะเรียนวันละ สามชั่วโมง ครับแล้วก็ อุปกรณ์หรือว่าวัสดุฝึกนะครับ นักศึกษาหรือว่าผู้มาเรียนสนใจที่อยากจะจัดสรรหาซื้อเองก็ได้นะครับแล้วก็ ส่วนที่ในส่วนของกศน.อำเภอเมืองขอนแก่นก็จะมีอุปกรณ์วัสดุฝึกให้กับผู้มาเรียนด้วยครับแต่สามารถที่จะให้ยืมเรียนได้ในที่สถานศึกษาห้ามเอากลับบ้านนะครับใดสนใจก็เรียนเชิญได้นะครับที่กศน.อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับติดต่อทางกศน.อำเภอเมืองขอนแก่นหรือวิทยากร นายสมควรข้อยุ่นเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก สอง สาม ห้า สี่ แปด สาม ครับผม
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือกิจกรรมที่เป็น Best Practice ของกศน.อำเภอเมืองขอนแก่นซึ่งสอดรับกับภารกิจตามกรอบแนวทางของสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศกิจกรรมดีๆแล้วก็อย่าลืมนะคะก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดดาวที่ช่องลุกถึงที่ลุยถึงถิ่นเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ
รุกถึงที่ลุยถึงถิ่น ค่ะสำหรับวันนี้เปี้ยวยลดาพุทธสอน
แต้วมุกดาวันนามสุโพพวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเร็วๆนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ